กลิ่นหอมฟุ้งมาเลย ตีนไก่ตุ๋นจนเปื่อยนุ่ม น้ำซุปกลมกล่อมซึมเข้าเนื้อ ซดทีแรกคือฟิน ซดอีกทีคือหลงต้มเส้นตีนไก่ถ้วยนี้มีแต่คำว่าใช่
ต้ม
เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือ นำตีนไก่ปีกไก่บนและเลือดไก่ที่ล้างสะอาดแล้วลงลวกให้หายคาว ตั้งหม้อน้ำใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยทุบ พอน้ำเดือดแล้วใส่ตีนไก่และปีกไก่บน ตามด้วยหัวไชเท้า ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทรายกรวด ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ และก็ซุปก้อนไก่ค่ะ พอน้ำเดือดช้อนฟองออกน้ำซุปจะได้ใส เคี่ยว 60 นาที จนไก่นุ่มไชเท้าใส พอตีนไก่เปื่อยดีแล้วใส่เลือดไก่และไก่ยอลงไป ต้มต่ออีกสักพัก นำวุ้นเส้นลงลวกให้สุก ตักวุ้นเส้นลงถ้วย รองด้วยถั่วงอกกรอบๆ ราดด้วยน้ำซุปหอมๆ ใส่เครื่องต่างๆ ตีนไก่ให้เต็มถ้วยนะคะ โรยด้วยต้นหอมผักชีกระเทียมเจียวหอมๆ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่น น้ำซุปซึมเข้าเนื้อ ตีนไก่นุ่มละลายในปาก ซดแล้วคือฟิน นัวจนหยุดกินไม่ได้